Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปของค่าย Toyota นะครับ นั่นก็คือ All New Toyota Venza นะฮะ รถ SUV สองจุดห้า Hybrid ในราคาเริ่มต้นเพียงล้านนิดๆเท่านั้นนะฮะ แต่ก่อนจะไปดูข้อมูลนะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป ทางค่ายดังอย่าง Toyota นะครับ ได้เปิดตัวรถยนต์แนวอเนกประสงค์ SUV รุ่นใหม่ในอเมริกา ซึ่งเปิดตัวไปในช่วงก่อนหน้านี้ โดยมีการใช้ชื่อในการทำตลาดว่า All New Venza โดยมีจุดเด่นในเรื่องของช่วงล่าง ที่จะเป็นระบบ ที เอ็น จี เอ เค ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียมอย่าง Camry และต่อจากนั้นจะมีการเปิดตัวในประเทศจีนเป็นลำดับต่อมาสำหรับรายละเอียดของตัวรถก็มีดังนี้นะฮะ เราจะเห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด ระหว่างตัวรถ All New Toyota Venza กับ Fortuner ซึ่งสองรุ่นนะครับผมก็เป็นรถยนต์จากทางค่ายเดียวกัน ที่ถือว่ามีขนาดตัวถังและตำแหน่งทางการตลาดที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของช่วงล่าง โดยอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่า Fortuner นั้นจะใช้ช่วงล่างเดียวกันกับรถกระบะอย่าง Hilux แต่ทว่า All New Venza จะมาพร้อมกับช่วงล่างแบบ ที เอ็น จี เอ เค ที่ใช้รถพรีเมียมอย่าง Camry ซึ่งมันจะมีfeeling ที่นุ่มนวล แต่ก็จะมีความกระฉับกระเฉง ซึ่งทำให้การขับขี่นั้นสบายและสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ทางด้านขุมพลังของเครื่องยนต์ของรถตัวนี้นะครับ จะมาในพิกัดเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร ดี โอ เอส ซี สี่ สูบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริด สาม ตัว โดยจะมีด้านหน้า สอง ตัว และด้านหลัง หนึ่ง ตัว ให้แรงม้าทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งจะให้ทั้งความแรงและอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีในตัวนะฮะ มาดูที่แนวคิดเรื่องการออกแบบนะครับสำหรับดีไซน์ของ All New Toyota Venza เนี่ย จะเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความทันสมัย ด้วยการเสริมเส้นสายในบางจุด โดยเฉพาะในส่วนของไฟหน้าและไฟท้าย ให้มีความสปอร์ต แต่ก็ดูไม่ก้าวร้าวมากจนเกินไปนัก ในขณะที่ฟีเจอร์ต่างๆ นั้นก็ประกอบไปด้วย ระบบ Active Cornering Assist ที่จะช่วยควบคุมสมดุลในการเข้าโค้ง ระบบ พี อี ดี คาดการณ์สถานการณ์ในการขับขี่ล่วงหน้า ด้วยการวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่และสภาพถนน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จแบตเตอรี่ รวมไปถึงหน้าจอการแสดงผลภายในตัวรถ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay รวมไปถึง Amazon Alexa สำหรับเบาะที่นั่งฝั่งคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทาง โหมดขับขี่แบบ Eco Sport และ Normal สำหรับราคาที่เปิดตัว สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้า ยูโรนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านกับห้าหมื่นบาทนะฮะ ส่วนในเรื่องของแนวโน้มที่ว่า จะมีโอกาสทำตลาดในประเทศไทยหรือเปล่านั้น ณ ตอนนี้มองแล้วอาจจะค่อนข้างยากนัก เพราะว่ามันจะไปทับลายกับ Fortuner นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ขายดีอยู่แล้วของ Toyota ถึงแม้ว่าจะเป็นคนละแนวทางกันก็ตามนะฮะ แต่ในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถ เอส ยู วี ที่มีพื้นฐานมาจากรถเก๋งนั้นกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง งานนี้นะฮะลูกค้าของ Toyota ก็ต้องรอติดตามชมข่าวสารกันไปยาวๆนะฮะ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ All New Toyota Venza นะฮะ รถยนต์ เอส ยู วี รุ่นใหม่ของค่าย Toyota นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย